สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมแพทย์แผนไทยประยุกต์ชาริฟหลีอลันนะครับ กับรายการหอมปรุง The Series นะครับ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอกับ top five ชาสมุนไพรนะครับ ที่จะช่วยให้คุณนอนหลับ ปัจจุบันนะครับคนเรานะคะมีปัญหาวิตกกังวล มีเครียดนอนไม่หลับ ตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเออคุณภาพการนอนหลับของเราเนี่ยไม่ได้เต็มที่นะครับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มักจะตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกนะครับ พอจะนอนอีกครั้งหนึ่งก็หลับไม่สนิท หลับไม่เต็มที่แล้วทำให้แบบตอนเช้าตื่นขึ้นมาต้องงัวเงียแล้วก็รู้สึกไม่โอเคเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอกับ ห้า ชาสมุนไพรที่เป็น top ของแบรนด์หอมปรุงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับ ชาดีบัวนะครับ ก็จะช่วยมีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดหัวใจ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และที่สำคัญนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ด้วย อันที่สองนะครับเป็นชาดอกลาเวนเดอร์นะครับ ชาดอกลาเวนเดอร์นะครับ มีกลิ่นหอม ช่วยผ่อนคลาย ลดความวิตกกังวล แถมช่วยให้ระบบย่อยของเราดีขึ้นอีกด้วย อันที่สามนะครับก็คือชาดอกคาโมไมล์นะครับ ตัวช่วยให้นอนหลับคลายเครียด ลดความวิตกกังวล และสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ด้วย ตัวที่สี่นะครับเป็นชาเปปเปอร์มินต์นะครับ หอมเย็นสดชื่นช่วยผ่อนคลาย แถมยังยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ช่วยระบบย่อยอาหารและลดอาการอยากอาหารสำหรับตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นชาดอกดาวเรืองนะครับ มีฤทธิ์ต้าน antioxidant นะครับ ต้านอาการซึมเศร้า ช่วยให้หลับคลายความกังวล นอกจากเราจะดื่มชาดอกไม้แล้วก็ชาสมุนไพรเป็นตัวช่วยในเรื่องของการนอนหลับแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ควรหลีกเลี่ยงก็คือการดื่มชาที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีน เช่น ชาหรือกาแฟ แต่สำหรับชาดอกไม้สามารถดื่มได้นะคะ เพราะว่าไม่มีคาเฟอีนสำหรับคลิปหน้าผมจะนำความรู้เรื่องอะไรมาแบ่งปันกัน คอยติดตามกันนะครับ